ราคาทองคำทรุดหนักหลังตัวเลขการจ้างงานสหรัฐเดือนกรกฎาคมดีขึ้น InterGOLD ชี้หากไม่หลุด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าห้า ยังได้ลุ้นต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทาง Gold Around Channel ทางเว็บไซต์ Gold Around ดอท คอม แล้วก็เพจ Gold Around นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของ ตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งเมื่อราคาทองคำได้ หลุดทุกแนวรับสำคัญเลยนะครับ จนกระทั่งมา อยู่แถวประมาณสัก หนึ่งเจ็ดห้าแปด ก่อนจะมาปิดตลาดแถว หนึ่งเจ็ดหกสาม ได้ทำให้ สัปดาห์หน้าก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร และก็แนวโน้มราคาทองคำในระยะสั้นในระยะยาวจะเป็นยังไงต่อไป ผมจะมาพูดคุยกับทางคุณธีรรัฐจุฑาวรากุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท InterGOLD gold เทรดจำกัด มาดูว่า InterGOLD ประเมินทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้อย่างไรบ้าง แล้วก็ยังมีปัจจัยอะไรที่ต้องให้ติดตามบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ประเมินสถานการณ์ยังไงต่อครับ เมื่อคืนนี้หลังจากที่ราคาทองร่วงหลุดแนวรับสำคัญที่มองกันไว้แบบโอ้โหร่วงกันระนาวเลยครับ
อืมครับก็หลังจากตัวเลข Non-Farm ออกมาเนาะ
อืม
ก็ เออจริงๆก็หลุดมาถึงแนวรับสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ประมาณหนึ่งเจ็ดหกศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ดห้าห้าจริงๆแนวรับจริงๆคือประมาณหนึ่งเจ็ดห้าห้าบวกลบแล้วกันนะครับ
ครับ อือฮึ
อ่านี่มันก็เข้ามาอยู่ทดสอบประมาณจุดแนวรับสำคัญเลยนะครับก็
อือฮึ
เอ่อ จริงๆเนื่องจากมันเป็นแนวรับนะครับก็แนวรับเป็นแนวรับสำคัญด้วย
อือฮึ
คือคงจะแนะนำภาพรวมคงไม่ไม่แนะนำให้ให้ short ตอนนี้เพราะว่ามัน
อืม
เราเราไม่มีทางรู้ได้ว่ามันอาจจะเป็นการแค่ลงชั่วคราว
อือฮึ
แล้วเราดีดขึ้นไปเลยหรือเปล่าคือยังไงยังไงไอ้ราคาตรงนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อจะจะเลือกนั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ก็เสี่ยงซื้อนะครับผมคิดว่าคือถ้าจะ
อืม
short เนี่ยมันควรต้องรอหลุดหนึ่งเจ็ดห้าห้า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ไปก่อนโอเคมันจะค่อนข้าง confirm แล้วว่าโอเคมีขาลงให้เล่นสักระยะเวลาหนึ่งแต่เกิดมันยังไม่ลงอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ใช่เวลาแล้วมันก็เป็นแนวรับสำคัญด้วยครับ
อืม ครับ มองปัจจัยมีอย่างอื่นไหมฮะ นอกเหนือจากตัว Non-Farm เองที่ประกาศออกมา หรือว่านักลงทุน คาดการณ์ถึงท่าทีของเฟดในประชุมปลายเดือนนี้เลยว่าอาจจะมีการพูดถึง คิว อี หรือว่าเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย ตรงนี้ InterGOLD มองยังไงฮะ
ครับ เดาเดาว่าน่าจะมีการคาดการณ์ถึง เรื่องเฟดไปแล้วครับเพราะว่าแค่ Non-Farm อย่างเดียวไม่น่าจะทำได้ขนาดนั้นก็คือว่า
อืม อืม
คือคิดว่า ข่าวที่รับออกมาล่าสุดที่ทองมันขึ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าทองมันขึ้นเพราะว่าข่าวรับมาล่าสุดว่าเออเฟดจะยังไม่ทำอะไรนะยังคงไว้เหมือนเดิม
อือฮึ
นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างมันก็
อือฮึ
มันก็คือจริงๆเรารู้กันอยู่แล้วว่า step มันจะต้องเป็นการเริ่มจากการ คิว อี tapering ก่อน
คิว อี ก่อนครับ
อ่าลด คิว อี ก่อนแล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ย
อืม
นะครับเอ่อมันน่าจะมีการพูดบ้างว่าจะมีการลด คิว อี
อืม
คิดว่านะครับซึ่ง เอ่อซึ่งคิดว่าพูดอ่าอาจจะมีผมผมคิดว่าเขาพูดแล้วถึงเวลานั้นพูดจริงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่า มันรับข่าวมาแบบนี้แล้วเนี่ย เอ่อผมมองว่าทองน่าจะลงยากแต่ว่าผมไม่รู้นะจนถึงวันนั้นเนี่ยทองจะลงไปเท่าไหร่นะ
ครับ <chuckles> ครับ
เอออาจไม่อาจไม่รู้จะลงถึงลงอาจจะลงไปมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ว่าผมถึงผมคิดว่าเกิดมันรับข่าวแบบนี้จริงๆถึงเวลานั้นจริงๆทองจะลงยากครับนะ
ครับ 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 ผมมอง ผม ผมสังเกตมา สอง เดือนแล้วนะครับ อ่า เจอโรมบอกว่าไม่ลด ไม่ลด คิว อี ยังไม่สนใจในการเรื่องขึ้นดอกเบี้ย แต่ว่ากรรมการเฟดที่ออกมาให้สัมภาษณ์กัน สามสี่ คนหลังจากที่เจอโรมเป็นคนพูดออกมาว่า โอเค ควรจะต้องลด คิว อี ควรจะถึงเวลาขึ้นดอกเบี้ย ผมเห็นมาเป็น สอง เดือนแล้วนะครับ ใน ในทิศทางแบบนี้เอง
ครับ
อะฮะ อย่างอย่าง
เอ่อ
อย่างนี้เอง อย่างนี้เอง ทาง InterGOLD ประเมินยังไงครับว่า มัน มัน มันสมควรที่จะลด คิว อี ได้หรือยัง ในทั้ง ทั้งที่ตัวเลขเงินเฟ้อก็ยังสูงขึ้นเอง เศรษฐกิจ มันฟื้นโดย โดย โดยจริงหรือเปล่า ยังมี ยัง ก็ยังไม่รู้ มันมีนักวิเคราะห์มองกันว่า โอ้ ถ้าเกิดว่าลดดอกเบี้ย เอ๊ย ขึ้นดอกเบี้ยหรือลด คิว อี นี่ โอ้ จะเกิดปัญหาใหญ่โตมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของราคาหุ้นหรือว่าอะไรทำนองนี้
ครับก
ตรงนี้ ตร็งนี้มองยังไงครับ
ครับจริงๆแล้ว มันมันไม่ไอไอรถไอรถ คิว อี เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกมีปัญหาตอนขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแหละ
อืม อืม
อ่าถูกไหมครับแต่ว่ามันยังอีกไกลจะถึงขึ้นดอกเบี้ยกว่าจะลด คิว อี กว่า คิว อี จะหมดกว่าจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้วจะขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมว่ามันมันยังอีกยาวไกลมากเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
มันมี มันมีทางให้เขาแก้ตัวเปลี่ยนตัวอะไรเยอะแยะมากเพราะว่าการการแค่ลด
<chuckles>
คิว อี เพื่อให้มันดูลดความร้อนแรงแล้วดูว่าเฟดไม่ได้ผ่อนคลายนโยบายเกินไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ที่จะเกิดขึ้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ผมมองว่า ไปเรื่อยๆจนถึงขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขาก็ค่อยดูอีกทีอยู่แล้ว
อืม
ครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าลด คิว อี เนี่ย มีการประกาศเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ครับ
ค่อนข้างแน่นะครับ
อืม
ตลาดก็คงจะคาดการณ์แบบนั้นเช่นกัน
อือฮึ
ครับก็เลยอาจจะทำให้ทองทองลงมาแบบนี้
อือฮึ อย่างงี้เองนักลงทุนควรจะต้องเตรียมตัวหรือทำตัวยังไงครับ ในช่วงระยะ ต้นสัปดาห์หน้า หรือว่าในชั้งปลายสัปดาห์นี้ก่อนที่จะไปถึงประชุมเฟดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเอง แนะนำยังไงดีครับ
อืมผมมองว่า มันมีอยู่สองทิศทางผมคิดว่านะครับก็คือถ้าเกิดว่า เอ่อภายในอาทิตย์หน้ามันไม่ได้ดีดกลับขึ้นไปได้อย่างเร็วเลยนะครับคือเหมือนแบบมันหลอกหลอกแค่วันศุกร์นอนฟาร์มแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้อย่างเร็วเลย
อืม อืม
อันนั้นก็ก็เป็นทรงที่ดูดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่เกิดว่ามันแช่แช่หรือลงต่อเนี่ยโอเคถ้ามันถ้ามันแช่แช่ลงต่อแล้วมันหลุด
อืม
หนึ่งเจ็ดห้าห้าบวกลบเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ดีละนะครับฝั่งฝั่งซื้อไม่ดีละเปลี่ยนมาถืออ่าถือฝั่งขายยังดีกว่านะครับในระยะสั้นนะครับ
อืม อ๋อระยะสั้นไม่ไม่ถึงกับเปลี่ยน
แต่ว่าเกิดมัน
Trend ใหญ่ใช่ไหมครับ?
ก็ยังครับเปลี่ยนเทรนใหญ่เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะต้องหลุดสักประมาณพันเจ็ด พันหกร้อยเก้าสิบ
อืม
พันเจ็ดที่มันจากที่มันเคยเคยทำโลมาเกิดว่ามันหลุดตรงนั้นจริงๆก็ก็คงต้องยอมแพ้ว่าเออมันสงสัยเทรนใหญ่คงจะต้องกลับเป็นขาลงไปหลายเดือนเลยแหละอย่างนั้น
อือฮึ
นะครับ
ครับ
หลายเดือนเป็นอย่างน้อยด้วยนะต้องบอกก่อน
<chuckles> ครับๆ
เป็นเป็นอย่างน้อยเออ
อะ
ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่หลุดก็ก็ภาพยังไม่ได้ออกมาเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเกิดมันในผมมองผมมองสามแบบแล้วกันอาทิตย์หน้าสมมติว่าขึ้นไปเลยอันนี้ไม่น่าห่วงฝั่งฝั่งฝั่งซื้อสบายใจได้ขึ้นไปเลยนะครับ
ฮะ ๆ ครับ อืม อือฮึ
เอ่อแต่ถ้าเกิดว่าต่อมาฝั่งลงไปเลยแล้วหลุดหนึ่งเจ็ดห้าห้า ก็ ต้องอ่าเล่นเล่น short ในระยะสั้นแต่ถ้าเกิดว่ามันหลุดไปอีกหลุดไปต่ำกว่าพันพันหกร้อยเก้าสิบอีกอันนี้
ครับ อืม
อันนี้ต้องคิดคิดใหม่หมดเลยนะครับอาจจะที่ที่คิดว่าทองจะขึ้นระยะยาวอาจจะ
ครับ
อาจจะอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผม
อืมอือฮึ
scenario ที่ผมว่ามันเป็นไปได้เยอะหน่อยแล้วกัน
อืม
มันก็จะแช่อยู่เงี้ยหนึ่งเจ็ด
อ๋อก็คือ Sideway ไปราวๆ
ห้าห้าไปปลายถึงหนึ่งเจ็ด
นี้
อาจจะเกือบเกือบพันแปดก็ได้อ่ะก็จะ sideway อยู่เงี้ยผมว่ามันเป็นไปได้เยอะซึ่งผมว่ามันอาจจะ
อา
sideway ไปเรื่อยๆจนถึง เอ่อกลางเดือนปลายเดือนก็ได้
อืม
จนรอจนกว่าจะเฟดนะครับ
ประชุมเสร็จ
ใช่ก็เป็นไปได้นะครับก็ก็ก็จะเป็นกรอบให้เล่นให้ให้ซื้อให้ขายแบบนี้ไป
อือฮึ
อ่าก็ก็ขึ้นขึ้นก็ขายลงก็ซื้อผมว่าก็เป็น sideway แบบนี้
ครับ
ครับ
แต่ในใจลึก ๆ แล้วของทาง InterGOLD ยัง ยัง ยังเชื่อว่าเป็นกรอบใหญ่แล้ว คือยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่าครับ ทองคำตอนนี้
ตอนนี้ยังยังมองเป็นขาขึ้นอยู่คือปัจจัยด้วยเรื่องของเอ่อเงินเฟ้อนะครับ คือคือผมผมมองว่าจริงๆ สิ่งที่มีผลต่อทองที่สุดก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงไม่ใช่ดอกเบี้ยที่ประกาศดอกเบี้ยดอกเบี้ยที่แท้จริงก็คือดอกเบี้ยอ่าลบกับเงินเฟ้อนะครับ
ครับ อาๆ อา ๆ ครับ
ซึ่งเรามองว่า
เป็นเป็น Real Real เป็น Real อา ครับ
real interest ครับซึ่งเรามองว่า
ครับ
มันน่าจะติดลบ อ่าแล้วจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันแปรผันกันค่อนข้างตรงตัวว่าเกิดดอกเบี้ยแท้จริงติดลบทองจะขึ้น
อืม อืม
นะครับตลอดมาอันนี้เป็น factor ที่ผมดูดูกราฟแล้วมันแบบมันค่อนข้างจะตรงๆเลย
ครับ อืม
นะครับเอ่อในในคือเราเวลาภาพแบบนี้เราไม่สามารถดูระยะสั้นได้เนาะคือสมมติแต่ถ้าเราเชื่อมั่นว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยมันกำลังจะติดลบ
ๆ ๆ ๆ ครับ อือฮึ
เงินเฟ้อกำลังจะมา
อือฮึ
ดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นขึ้นแหละบอกว่าจะขึ้นแหละแต่กว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เงินเฟ้อไปละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ศูนย์กว่าเลย
ครับ
ยังไงยังไงก็ติดลบอ่ะหรือว่า bond yield อยู่ที่หนึ่งกว่าอยู่เนี่ย
อือฮึ
อ่ะยังไงยังไงก็ติดลบ
อืม ๆ
คืออย่างเงี้ยภาพระยะยาวยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่
ครับผม
อ่ะยกเว้นว่าเฟดจะบอกว่าเออเขาจะขึ้นดอกเบี้ยละ
อือฮึ
ขึ้นเลยเดี๋ยวปีหน้าขึ้นเลยเปลี่ยนใจขึ้นเลยเอ้ยเอ้ย
โอ้โฮ <chuckles>
อาจจะต้องกลับไปคิดใหม่แต่ว่าถ้าเฟดบอกว่ายังไม่ขึ้นปีได้ขึ้นปีสองพันยี่สิบสามผมว่า
อือฮึ
เงินเฟ้อมันก็คงไปถึงไหนถึงไหนแล้วเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
อืม
โอ้โฮ แต่ถ้าขึ้นเลยนี่น่ากลัวมากเลยนะครับ โอ้โฮทั้งเรื่องของตัวเงินที่
ใช่ใช่อันนี้
เรื่องของเงินกู้ เรื่องของดอกเบี้ยอะไรต่าง ๆ นี่ โอ้โฮ ระเนระนาดกันน่าดูอะผมว่า
ใช่ใช่คิดว่าเฟดไม่น่าจะออกหน้านั้นครับเขาก็ต้องเป็นห่วงภาพลักษณ์เศรษฐกิจเขาเหมือนกันนะครับแล้วดอลลาร์ก็คงจะแข็งมากอย่างนั้น
ครับ อือฮึ
อืม
มีอะไรอยากให้นักลงทุนติดตามในช่วงนี้บ้างไหมครับ ประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจ
เออจริงๆผมก็ยังให้นักลงทุนเนี่ยดูค่าเงินบาท
ครับ
จริงๆมันเป็นปัจจัยหลักในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ ๆ
นะครับเออเงินบาทตอนนี้มันไปไกลมากแล้วสาม
ครับ
คือผมคิดว่า ตอนต้นปีหรือปีที่แล้วมีแต่คนห่วงว่าบาทจะแข็ง
อืม
ไม่มีใครคิดหรอกว่าบาทจะมาอยู่ตรงนี้
จะ ใชๆ
นะครั่บเอ่อตอน
ตอนนี้มีคนพูดถึง สามสิบห้า สามสิบหก ด้วยซ้ำไปนะครับ
เออครับแต่ในมุมผมเนี่ยผม คือคือต้องยอมรับก่อนว่าประเทศไทยเนี่ย มัน เงินมันไหลออกเยอะมาหลายปีแล้ว
ครับ
นะครับแต่ผมผมก็มองว่า สุดท้ายเนี่ยเมื่อเมื่อทุกอย่างมันกลับมาภาวะปกติได้ซึ่งมันต้องกลับมาสักวันหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอ่อต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีจุดแข็งแรงที่จนเราแทบจะลืมไปแล้วเนี่ยก็คือภาคบริการและภาคการท่องเที่ยว
อือฮึ อืม
ซึ่งแข็งแรงมากๆจริงๆมากๆเลยแหละ
ครับ
มันคือคือการที่เงินบาทมันมันแข็งอยู่ตลอดเวลาส่วนหนึ่งเพราะว่านักท่องเที่ยวมันไหลเข้ามาเยอะนักท่องเที่ยวมันซื้อเงินบาทจำนวนเยอะมากเลยแหละ
อืมๆ อือฮึ
นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันจะเมื่อเมื่อเมื่อสถานการณ์มันกลับมาเนี่ย เงินบาทเนี่ยมันน่าจะกลับมาผมคิดว่าไม่น่าจะไปถึงขนาดสามสิบห้า
อือฮึ
นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะไปถึงสามสิบห้า
อืม
สามสิบหกนะครับเอ่อในมุมกลับกันผมคิดว่าคือ
อือฮึ
ตอนนี้ประเทศไทยมันอยู่ในสถานะที่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง นะครับทั้งภาพของเศรษฐกิจภาพของ
<chuckles> ครับ อืม
infrastructure ระยะยาวภาพเทคโนโลยีที่เป็นในอนาคตสินค้าที่เขาใช้กันในอนาคตก็ไม่ดีท่องเที่ยวก็ยังมองไม่เห็นแต่ท่องเที่ยวเนี่ยมันมองไม่เห็นมันไม่ใช่ว่าจะไม่มี
ครับ อืม ครับ อืม
คือต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนเอ่อหมายถึงว่าพอหมดยุคโควิดจะเป็น new normal อะไรแค่ไหนสิ่งสุดท้ายที่คนต้องการก็คือการท่องเที่ยว
การพักผ่อนเนาะ
อ่าสุดท้ายคนก็ยังต้องท่องเที่ยวอยู่คนคงไม่ไม่สามารถโอ้ยฉันฉันจะเที่ยวออนไลน์ต่อไปนี้ฉันจะ
<chuckles> ใช่ครับๆ
เปิด Google เปิด Pinterest ดูหอไอเฟลก็ไม่ใช่อ่าผมว่ามันจะเป็นนี้ของคนที่ที่
ครับ ครับ
new normal มันทำไม่ได้
อืม สิ่ง สิ่งที่เทคโนโลยีมันมาช่วยอะไรไม่ได้มากมาย มันต้องสัมผัสด้วยจริง
ใช่ใช่
ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นผมมองว่าเอ่อแล้วประกอบกับผมผมดูกราฟโควิดเนี่ยเดลต้าเนี่ยผมดูจากอินเดียเป็นหลักแล้วกัน
ครับ
เอ่อผมดูจากจุดจุดที่เริ่มของเดลต้าเนี่ยจนถึงจุดสูงสุดเนี่ย จุดที่เริ่มแบบเริ่มมีการระบาดอย่างแพร่ขึ้นแบบกราฟเริ่มขึ้นมาผมดูอินเดียผมก็ดูอินโดนีเซีย
อือฮึ ครับ
สองประเทศนี้นะครับคือสองประเทศนี้เป็นผมรู้สึกว่าน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วอินเดียเนี่ยจบเหมือนเหมือนจบจบ
อืม
wave ไปแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยเออเขาเหมือนแบบ
ครับ
เขาเขาลงมาสองอาทิตย์แล้ว
อืม ๆ
นะครับเป็นเป็นเป็นแบบเป็นขาลงสองอาทิตย์แล้วจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
อือฮึ
เออผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมดูจากระยะเวลาของสองประเทศนี้เขาใช้เวลาสองเดือนตั้งแต่ขึ้นจนถึงจบ
ครับ
นะครับตั้งแต่เดลต้ามาผมดูเดลต้าเริ่มระบาดประเทศไทยประมาณ วันที่กลางเดือนกลางเดือนหกเริ่มมีเดลต้าเริ่มมีข่าวเริ่มมีการระบาดอย่างจริงจังกลางเดือนหกนะครับตั้งแต่แคมป์คนงานก่อสร้างอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ๆ
นะครับผมถ้าเกิดเอาทฤษฎีเดียวกันประเทศไทยน่าจะอยู่ถึงจุดสูงสุดสักประมาณอาทิตย์หน้า ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเริ่มลงเนี่ยจะอ่อนต่อยาก
อืม
เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าปัจจัยที่ที่น่าน่ากังวลก็คือว่า เอ่อเงินบาท อาจจะไม่ได้ช่วยทองแล้วในทางกลับกัน
ครับ
มันอาจจะทำให้ทองเนี่ยมีราคาถูกลง
อืม
เป็นผลเสียต่อฝั่งซื้อ
อือฮึ ๆ
ในในเพราะว่าตอนนี้เราต้องยอมรับว่าบาทมันบาทมันอ่อนมากสามสามสามจุดสี่สี่อย่างเงี้ยมันมันอ่อนมากสมมติกลับไปอยู่ที่สามสามจุดศูนย์ก็พอ
ครับ
ซึ่งเป็นไปได้นะครับซึ่งเป็นไปได้อืมมันก็ทองไทยก็ลงไปเยอะเลยอ่ะ
อืมๆ ครับ อือฮึ อืม
เนี่ยผมว่าให้ให้น้องทุนจับตาเรื่องเงินบาทดีกว่า
ก็ ก็ต้อง balance กันให้ดี ๆ อะนะครับ ทั้งเรื่องของตัว
ครับผม
spot เอง ทั้งเรื่องของตัวเงินบาทเองด้วยอะนะครับ
ครับผม
โอเค ยังไงขอบพระคุณมากครับคุณธีรรัฐครับ
ขอบคุณครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หลังจากนี้เราคงต้องติดตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะลงต่อหรือว่าจะดีดกลับขึ้นไปแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆ หรือไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ประจำปีของเฟดในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ในทาง YouTube Channel ของ Gold Around ด้วยนะครับ ทางเพจ Gold Around แล้วก็ เว็บไซต์ โกลา ดอท คอม นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ